สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวม ที่ทุกธาตุทุกราศีดูได้ ทุกคลิปที่โพสต์ไปเปิดดูวันไหนก็ได้ค่ะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวมพลังงานและคำทำนาย มีทั้งตรงและไม่ตรงให้ดูเป็นความบันเทิงค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปทุกไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็ยังไม่ได้อยู่บ้านอยู่ดีนะคะ จะกลับบ้านประมาณอาทิตย์หน้านะคะ ก็ขออภัยนะคะ หากอ่านไพ่แล้วเป็นเสียงแทรกอะค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ เอ่อเลื่อนผ่านได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครดูต่อก็ขอบพระคุณมาอย่างสูงค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูพลังงาน ของคุณกันก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกเช่นไร พลังงานของคุณคือคนที่ตอนนี้คุณมีความเข้มแข็ง คุณกล้า คุณไม่กลัวอะไรแล้วอะค่ะ ไม่ว่า คู่กรณีของคุณเขาจะมี feedback กลับมายังไงนะคะ คุณพร้อมที่จะเผชิญกับความเป็นจริง เพราะว่าอันที่จริงแล้ว คุณเป็นคนที่ไม่ได้พึ่งพาใครอะค่ะ คุณเป็นคนที่พึ่งตัวเองได้ดี คุณอยู่ได้ดีด้วยความสามารถ ด้วยปัญญา ด้วยไหวพริบของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นคุณจึงมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ คุณเป็นคนที่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องอะไรก็ตาม หรือความรักความรู้สึก คุณก็จะไม่ยอมแพ้นะคะ เดินหน้าลุยต่อไปในชีวิตของคุณ ความเป็นจริง คุณก็รักเขาอะค่ะ คุณรักเขาด้วยความจริงใจ แล้วคุณไม่ใช่ฝ่ายที่จะไปเทเขาก่อนด้วย แต่ถึงกระนั้นนะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม คุณก็ ไม่ได้ที่จะยอมแพ้อะไร นะคะ คุณไปต่อไม่ว่าผลมันจะออกมายังไงนะคะ คุณไม่ได้มาเศร้าเสียใจอีกแล้ว คุณปล่อยวาง พอสมควรแค่ว่าในใจคุณก็ยังรักเขาอยู่ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตัวคุณก็มีความรู้สึกที่อึดอัดอยู่ ยังไม่มีคำตอบนะคะว่าจะแก้ไขอย่างไร แต่ที่แน่ๆก็คือตัวคุณ คุณไม่ได้กลัวอะไรอีกต่อไปแล้วค่ะ ไม่ว่าคำตอบ หรือปฏิกิริยาจากฝั่งนู้นเขาจะมาแบบไหนยังไง จะไปต่อหรือไม่ คุณ คุณยอมรับแล้วนะคะ และตัวคุณเองคุณก็รู้ดีว่าคุณสามารถที่จะเดินหน้าชีวิตต่อไปด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วนะคะ โอเค นี่คือ อ่า พลังงานของคุณ คิดถึงเขานะคะ แต่คุณก็ยอมรับความจริง มาดูคู่กรณีของคุณค่ะ มาดูคู่กรณีของคุณนะคะ คู่กรณีของคุณดูเหมือนว่าเขากำลังกลุ้มใจ นะคะ กลุ้มใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เป็นคนคิดมากซะเอง ในขณะที่คุณ คุณมีความกล้า คุณเด็ดเดี่ยว คุณพร้อม คุณเตรียมใจมาแล้ว ไม่ว่าผลของความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ คุณ คุณไม่ได้อ่อนแออีกต่อไปอะค่ะ คบก็คบ ไม่คบก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ฝั่งของเขากลับเป็นฝ่ายที่มานั่งกลุ้มใจคิดมากเอง เนื่องจากว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ ได้รับการช่วยเหลือหรือว่า support จากทางคุณก็ได้ แล้วต่อมาเขาเป็นคนที่ ทำให้ความสัมพันธ์มันมีเรื่องเจ็บปวด หรือว่ามีเรื่องต้องทำร้ายความรู้สึกของคุณ หรือตัวเขานะคะอาจจะไปดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามาก็ได้ ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหา ตัวเขาพยายามเก็บความรู้สึกของเขาไว้นะคะ ไม่ให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วเขาก็กลุ้มใจเขาก็คิดเยอะในเรื่องนี้เหมือนกัน ตัวเขาพยายามที่จะประคับประคองความรู้สึกของเขานะคะ แล้วก็ มาถึงณตอนนี้เขากำลังคิดพิจารณานะถึงเรื่องของความถูกต้องในการกระทำของตัวเองด้วยนะคะ อันนี้คือพลังงานของเขา พลังงานเขาอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเป็นผู้นำครอบครัวได้นะคะ หรือว่า เป็นคนที่ดูภายนอกนะคะ เป็นคนที่ดูใจดีมีเมตตา เป็นคนชอบทำบุญใจกว้างนะคะ ช่วยเหลือผู้คนนั่นก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าลึกๆในใจแล้ว เขามีเรื่องคิดมากเกี่ยวกับคุณ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ บุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นเรื่องตรงนี้เนี่ยคนนอกจะมองเขาไม่ออกนะคะว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ แต่ตัวคุณนั่นแหละเป็นคนที่รู้เขาดีที่สุดนะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะ ขอดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ มาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสักนิดนึงค่ะ เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกต้องมานั่งกลุ้มใจคิดมากนะคะ มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหา แล้วก็มักที่จะทำตัวแบบปกปิดซ่อนเร้นนะคะ ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจว่าเขาอาจจะมีใครคนอื่น หรือว่ามีตัวเลือกหรือเปล่า เนื่องจากคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นที่นิยมชมชอบของคนทั่วไป เขาเป็นคนที่ดูโดดเด่น แม้ว่าบางคน จะหน้าตาไม่ได้ดูดีขนาดเป็นดาราหรือว่า เอ่ออะไรก็ตามค่ะที่แบบดูดี แต่เขาก็เป็นคนที่ เป็นที่นิยมของคนอื่นๆด้วยนะคะ ดังนั้นปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันก็เป็นในเรื่องของความไม่มั่นใจ ความไม่ไว้วางใจในเรื่องของเขานั่นเองนะคะ การที่คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะมีใครเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้พลังงานของเขา มันมีสามดาบด้วย ซึ่งก็อาจจะหมายถึง ที่ผ่านมาเขาอาจจะไปทำตัวลับๆล่อๆ ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ จนทำให้คุณต้องมานั่งคิดมากกลุ้มใจนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณ รู้สึกว่าคุณจะต้องทำอะไรบางอย่างนะคะ มันเหมือนกับมีความคาราคาซังติดค้างอยู่ในใจ ซึ่งลึกๆแล้วคุณสามารถที่จะยอมรับกับคำตอบที่แท้จริงได้ ขอแค่คำตอบเท่านั้นเอง มาดูกันเพิ่มเติมนะคะว่าตัวเขาจะทำเช่นไรกับสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้ คำตอบที่ได้คือตัวเขา จะมีการมอบความชัดเจน จะมีคำตอบให้กับคุณนะคะ จะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจ แต่ให้ดูแล้วเขาตัดสินใจที่จะเลือกคุณนะคะ เลือกความมั่นคง เลือกครอบครัว มันเป็นไพ่ครอบครัวขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะ ดังนั้นหากคุณกับเขามีเรื่องมีราวอะไรกันนะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นฝ่ายมอบความชัดเจนให้กับคุณ เขาจะเลือกคุณนะคะ ไม่ว่าเขาเคยไปคบหา เคยแอบแวบไปคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ สุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน มีความคาราคาซังนะคะ ตัวเขาจะเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมานะคะ จะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็จะเอาชนะ ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ ใบสุดท้ายเป็นการ เป็นคำตอบนะคะ ของทุกสิ่งเลยก็คือว่าท้ายที่สุดแล้วคุณกับเขาจะผ่านอุปสรรคเรื่องราวต่างๆไปได้ แล้วก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ นี่คือคำตอบ ที่จะได้รับนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเราจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ